สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำระบบระบบหนึ่งนะครับที่เขาเอามาต้อนรับ patch นี้เลยนะครับนั่นก็คือร้านค้า Novice Supply Station เองนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะครับสำหรับตรงนี้แต่หลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับว่าวิธีการใช้มันยังไงหรือว่าทำยังไงถึงจะคุ้มหรืออะไรยังไงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอก trick ในการทำ Novice Supply Station นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปรู้ trick ตัวนี้กันนะครับผมผมก็อยากจะแนะนำนะครับผมกิจกรรมของ Nox Player นั่นเองนะครับคลิปที่แล้วคลิปล่าสุดเนี่ยผมได้แนะนำไปแล้วนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับ Nox Player รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นที่เป็น อาร์ โอ เอ็ม สองจุดศูนย์ นะครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกิจกรรมครับนี่แค่เราดาวน์โหลด Nox นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับผมระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถึง สิบหก มีนานะครับผมก็จะมีของขวัญสุดพิเศษด้วยนะครับสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะมีของแบบเยอะแยะมากมายนะครับมีแบบพวก Colorful Shell Adventure Meatball ก็มีนะครับมีน้ำยาโพลิ่งคูณสองด้วยนะครับแล้วก็มีแจกบัตร True Money ด้วยนะครับผมแบบห้า ห้าร้อย บาทแล้วก็ สามร้อย บาทนะครับก็บอกเลยว่ามีแจกเยอะมากๆนะครับกฎกติกากิจกรรมก็สามารถอ่านได้เลยนะครับผมถ้าเกิดใครหาลิงก์นี้ไม่เจอนะครับดูที่ใต้คลิปนี้เลยครับผมใต้คลิปนี้ก็มีลิงก์กิจกรรมแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดของ Nox Player อยู่ด้วยนะครับผมก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับจะได้ของรางวัลเด็ดๆโดนๆสำหรับผู้เล่นที่ใช้ Nox เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรากลับเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับเรื่องเราก็คือร้านค้า Novice Supply นะครับอันดับแรกเนี่ยคือร้านเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าการเอาของมาขายในราคาที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับอ่ะมาดูยกตัวอย่างเช่นนะครับออกคลออย่างเงี้ย แปดหมื่น ได้หนึ่งชิ้นนะครับถ้าดูราคาในตลาดแสนเจ็ดนะครับอ่าอย่างเงี้ยคุ้มมากนะครับเพราะว่าเราซื้อมา แปดหมื่น เราขายได้แสนเจ็ดนะครับก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับพอซื้อเสร็จมันก็จะขึ้นโซเอานะครับอย่างอื่นเนี่ยเราก็สามารถลองคำนวณได้อ่าอย่างเช่นอะไรดีอย่างเช่นโกแซนอ่าดูโกแซนนะครับตกชิ้นหนึ่งเนี่ยชิ้นละ สองพันสามร้อย นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ย สองหมื่น เนี่ยได้สี่สิบชิ้นนะครับผมเท่ากับว่าเราต้องเอา สองพันสามร้อย เนี่ยไปคูณสี่สิบนะครับมันจะได้อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน นะครับแต่นี่เราได้เพียงราคา สองหมื่น น่ะ เออเก็ตป่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุ้มนะครับผมอ่าคุ้มมากนะครับผมอ่าก็สามารถที่จะมาซื้ออะไรแบบนี้ได้นะครับผมแต่ละวันแต่ละวันเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกิจกรรมนะครับไม่ได้อยู่ตลอดนะครับก็จะอยู่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยมันสามารถทำได้ทุกวันก็อยากให้เพื่อนๆทำทุกวันเพื่อความคุ้มค่านั่นเองนะครับผมและหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆจะสามารถรีได้ทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับผมรีได้ทั้งหมด เก้า ครั้งอ่ะแต่ก่อนรีเนี่ยผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับผมว่าของที่มันจะขึ้นมาใน Novice Supply Station เนี่ยมันจะเป็นของอาชีพที่เราเป็นอยู่นั่นเองนะครับงงไหมฮะอ่ะสมมุติว่าผมเป็น Super Novice อยู่ตอนเนี้ยนะครับเวลาที่ผมรีเจ้าร้าน Novice Supply Station เนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้อาวุธของ Super Novice มาอย่างเช่นขวานเรเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าสมมุติว่าผมเป็นอาชีพ Bard เงี้ยเวลารีมันก็จะมีโอกาสที่แบบได้กีตาร์ของ Bard มาขายอยู่ในแผงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะคุ้มเนี่ย อ่าเราจะต้องสวิตช์อาชีพที่มีอาวุธที่ราคาแพงนะครับซึ่งถ้าเป็นณตอนนี้เนี่ยก็คืออาชีพ Knight นั่นเองนะครับเพราะว่าอาชีพ Knight เนี่ยเขาสามารถที่จะออกของที่เป็นแบบราคาแพงๆได้ถึง สองถึงสาม ชิ้นเลยทีเดียวนะครับอ่ะตอนนี้ผมเป็น Knight เรียบร้อยแล้วผมสวิตช์มาก่อนนะครับอ่ะแล้วมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองรีกันเลยครับครั้งแรกเนี่ยเขาจะถามว่าเฮ้ยเนี่ยค่ารีหนึ่งร้อยเซนีนะแบบคุณต้องการไหมนะครับก็สามารถติ๊กอันนี้ได้เลยนะครับจะได้เขาจะได้ไม่ต้องถามอีกนะครับโอเคกดปุ๊บเนี่ยเห็นปะโอ้โหทีเดียวเนี่ยเห็นปะการสวิตช์ Knight มามันก็จะมีอาวุธของ Knight ออกมานะครับเนี่ย Holy Avenger นะครับผมตอนนี้ราคาเท่าไหร่ละ ตอนนี้ราคาอยู่ที่สองล้านเก้านะครับแต่ว่าเราซื้อได้ในราคาแค่ล้านห้านะครับเนี่ยเท่าตัวหนึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คุ้มมากนะครับหรือว่าใครที่จะเล่น Knight อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะซื้อไปได้เนี่ยโอ้โหผมซื้อเลย Holy Avenger นะครับอ่ะ Ox Claw เงี้ยอ่ะพอเราเริ่มรีบ่อยๆเริ่มซื้อบ่อยๆเราก็จะจำได้แล้วอันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้มนะครับก็ซื้อไปอย่างอันนี้แพงไหมอันนี้สี่ร้อยแปดสิบ สองหมื่น ก็ลองคูณดูครับถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยต่างมากก็ไม่ต้องดึงก็ได้แล้วแต่เราฮะอย่างโกแซนเนี่ยคุ้มอยู่นะครับอ่ะแล้วลองรีต่อปุ๊บ อ่ามี Time Twister นะครับ Time Twister สองแสน นะครับอันนี้แค่ แปดหมื่น เองก็ซื้อสิครับรออะไรนะครับอันนี้ล่ะอ่าอันนี้ ห้าแสน นะครับในราคา แปดหมื่น อันนี้ก็ซื้อสิครับรออะไรนะครับ Super Boost ล่ะ Super Boost เท่าไหร่ Super Boost เนี่ยแค่อันเดียวก็ สี่หมื่นห้าพัน แล้วครับแต่ว่าเนี้ย สี่หมื่น เราได้ถึงสี่อันเลยนะครับอันนี้โคตรคุ้มนะครับบอกเลย Super Boost นี่ผมว่าต้องดึงทุกคนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเราก็ทำการรีไปได้นะครับวันละเก้าครั้งวันละเก้าครั้งนะเนี่ยฮะเห็นปะหอกคาโฮเงี้ยหอกคาโฮเท่าไหร่ครับตอนนี้หอกคาโฮเก้าแสนอ่ะอันนี้อาจจะแบบว่าราคาตกลงมาบ้างแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังแพงกว่านะมันก็ยังแพงกว่าราคาราคาที่มันขายใน Novice Supply นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสมมุติคุณจะตีบวกเนี่ยคุณก็มาซื้อตรงนี้ก่อนก็ได้เพื่อที่จะได้ประหยัดตังค์ไปประมาณเกือบ สองแสน เลยนะครับก็สามารถที่จะมาดึงตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดผ่านไปอีกหลายวันอาจจะราคาต่ำกว่านี้อาจจะลงมาแบบ ต่ำเท่าต่ำกว่าร้านในโนวิดนะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองเช็คดูเองนะครับอ่ะผมดึงมานะครับอันไหนที่แบบว่าพอได้ก็ดึงมาได้นะครับเนี่ยอย่างโกแซนเนี่ยคุ้มมากใช้ทำของเยอะมากนะครับอ่ะสตาร์คัมแล้วเท่าไหร่สตาร์คัมเจ็ดหมื่นห้าพันครับอันนี้ก็เป็นอ่าวัตถุดิบบอสที่แบบไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับอันนี้ก็เพื่อนๆมาเช็คได้ทุกวันทุกวันนะครับผมรีได้วันละเก้าครั้งนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับอ่านะเฮ้ยมีโอปอลอะไรด้วยเนี่ย หมื่นสองพันเนี่ยอ่ะก็จะซื้อไหมก็ลองดูนะครับ Dragon Scale เท่าไหร่ แปดหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ก็ราคาไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ แล้วแต่งบที่เราไหวแล้วกัน โอเคฮะ ก็อันนี้ก็เป็น trick นะครับผมสำหรับการใช้ Novice Supply Station นะครับผมก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นเองนะครับผม อันดับแรกก็คือเช็คราคาของที่เราจะเอานะครับว่ามันคุ้มไหมอ่ะสี่สิบ ชิ้นราคาเท่านี้คุ้มไหมหนึ่งชิ้นราคาเท่านี้คุ้มไหม อันดับที่สองก็คือเปลี่ยนเป็นอาชีพที่เราอยากได้นะครับผม สมมุติว่าเราอยากได้ของ Knight ดาบดาวตกหอคาโฮ เราก็เปลี่ยนเป็น Knight มาแล้วเราก็รีหารีหารีหา สมมุติว่าเราอยากได้ของ Wizard อะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็น Wizard แล้วเราก็รีหารีหารีหานะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick นั่นเองนะครับผมในการใช้ Novice Supply Station นั่นเองนะครับ ก็ อย่าลืมทำกันด้วยเพราะว่ามันจะมีระยะเวลาอยู่ถึงแค่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเท่านั้นเองนะครับผม โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปร่วมกิจกรรมกับ Nox Player เยอะๆนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดและลิงก์กิจกรรมอยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผม แล้วคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ